เก็บภาพบรรยากาศอีกหนึ่งช่วงครับ คนละปัน ช่วงนี้ ไปดูหัวลากก่อน
อากาศหนาวๆมันต้องปั่นแบบนี้เนาะ
สุดยอด
ลมชมวิว
ถูกต้อง
มันถึงจะแบบ ไม่ต้องออก
ฟ้าสวย เช้าวันเสาร์ สวยงาม แสงสีทอง ของท้องฟ้า รับอรุณยามเช้า กับ หัวลาก รูปหล่อ น้ำใจงาม ไอ้หนุ่มเมืองรถม้า
โซนสองนะโซนสอง
พาสาวชมวิว สุดยอดแล้ว พี่เชนเบอร์ลิน ตามด้วย นายรุน พี่นพ สุดยอด พี่เก่ง พี่หมี
สาวจากกรุงเทพมาปั่นบ่อยๆนะ
สวย พี่อุ๋ย
เดี๋ยวนี้ไม่ไปแล้วนะ
น้องน็อต พี่โบ
ครับผม
พี่เติร์ก และ สมาชิกใหม่ ไป ยังไม่รู้ชื่อกัน ชมบรรยากาศยามเช้าครับ แนวต้นยางนา เส้นทางเข้าอ่างบางพระ สวยงามเสมอ ไม่ผิดหวังครับ ฝากบรรยากาศนี้ ถึงพี่ๆนะ เพื่อนสมาชิก ที่อาจจะไม่มีเวลาออกปั่นในเช้านี้ ชมบรรยากาศไปก่อน ถ้าเอาความเย็นใส่ในวิดีโอไปได้ผมให้ไปแล้ว มาสัก18องศาเช้านี้ กำลังดีฮะบนหลังจักรยาน ชื่นใจ ส่งกำลังใจให้ น้องแม็ก และพี่ตีด้วย ฝากความคิดถึง เฮียธีระ หายป่วยไวๆรออยู่นะครับ จะวิ่งจะปั่นจะเดินจะก๊อป ได้เลย พร้อมเสมอ พี่เบียร์พี่เทพ เป็นไงบ้างไม่รู้ช่วงนี้ พี่เทพหายดียัง100 โลรออยู่นะครับพี่เทพครับ สุดยอด เพื่อนสมาชิกคนอื่นๆที่ไม่ได้กล่าวถึง คิดถึงเหมือนเดิม สมาชิกเยอะระวังหมาทางซ้าย หลังว่าง ไปยาวไป เจอกัน จุดพักรบลานปูน ไปครับ